เฮ้ยฮึ แน่นด้วยเนาะ แน่นด้วย โอ้โหเสียง ไหนช่างใหญ่ลองเร่งดูหน่อยดิพึ่นพึ่นดิ
กันแบบนิ่งเลย
อ่ะรื้อมา ว้าเสียง นี่แหละที่เขาเรียกว่าเสียงยังกับโรงสีเนาะ
ใช่เราสี่ทำงาน
อ่ะแกะมาเลยครับถ่ายน้ำมันเครื่องมาแกะมา อ่า หนุ่มๆเด็กๆวัยรุ่นทั้งหลายนะครับก็ เล่นเอาซะรถครอบครัวนะครับจนคุณแม่คุณพ่อขี่ไม่ได้นะครับ ไหนจะเสียงเครื่องดังไหนจะควันไหลไหนจะสตาร์ทยากนะครับมันแน่นนะครับเนื่องจากว่าลูกโตนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็จะคืนสภาพนะครับ ก็มีเปลี่ยนเสื้อเดิมนะครับเปลี่ยนแคมเดิมนะครับ อ่าช่วยกันประหยัดนะครับไหนลูกสูบอยู่ไหนตาลโอ้นี่ลูกนะครับ อ่าลูกนี้ยังใช้ได้นะครับเดี๋ยวล้างขัดให้ใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมนะครับช่วยประหยัดกัน อ่าถ่ายน้ำมันเครื่องมาดูซิ โอ้ เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูช่างตาลรื้อกันนะครับ แหม วัยรุ่นเนี่ยไม่ธรรมดานะครับทำของเสียหายหมดนะฮะ โซ่หย่อนมากเนาะ
ใช่ครับ
ไหนตาเราเอาฝามาดูนี่ วาล์วเดิม ใช่ไหม
ใช่
โอ้ ไม่ใช่ เขาหลบวาล์วนี่ไม่ใช่ เอาบด
น่าจะบอสเยงเอา
เออบดแยงเอาเด้นี่ไม่ได้ปาดเด้นี่อ่ะถอดเสื้อมา อ่ะแกะมาเลย บางไหม
บางเฉียบเลยครับ
ไหนดูสิ โอ้โห โอ้โหลูกกี่มิลวะนี่
คมจังครับ
ลูกกี่มิลวะนี่ทำไม
น่า น่าจะห้าสิบสี่มั้งครับ
ฮะ
น่าจะห้าสิบสี่มั้งครับบางเฉียบเลย
ใช่ไหม เออ เดี๋ยววันหลังจะไปรีวิว เครื่องยิงทรายช่างแท่งหน่อย
ใส่ให้รวม
เอาเวอร์เนียวัดดูช่างใหญ่ กี่มิล ฮะ ห้าสิบสามมิลนะครับอ่ะไม่ถึงห้าสี่ ไม่ถึงห้าสี่ ลูกห้าสิบสามมิลนะครับอ่ะต่อไปลูกเดิม อ่ะล้างให้สะอาดเลย ชุดเสื้อสูบเดิมมาลูกเดิมมา